สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดามาอยู่ในช่วงพาชิมอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ตลาดรถไฟนะคะ อยู่ที่บะหมี่จอมพลัง ใครอาจและหลายคนอาจจะเคยมาแล้วก็รู้จักว่ามัน
อ่าแล้วก็ของมือพี่ยอด้วยนะฮะ
ดูคนดิ ดูคนก่อนให้ดูคน
โอเค
ดูบรรยากาศคนก่อน ดูดิ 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 คือแบบยืนรอต่อคิวเพื่อจะกินบะหมี่จอมพลังนี่นานมากๆ นี่ดูคน คิวต่อประมาณแบบนู่นนู่นนู่นดูแถวต่อดิ น่าเห็นคนไหม นั่นน่ะที่ยืนยืนน่ะคือแถวต่อ แต่ตอนนี้โซดาได้นั่งที่โต๊ะแล้ว มา มากินบะหมี่แล้วสั่งบะหมี่ไปแล้วนี่ชาวของโซดา
อ่าเด็กเดินด้านหน้าด้วยฮะเด็กเดิน
ดูดิ โอ้โห คือว่าที่เนี้ยแบบ บะหมี่มันจะใหญ่ใช่ไหมคะ ก็คือว่าเธอกันก็คือว่า มันจะมีไซส์ร้อยห้าสิบจริงๆแล้วสองคนมาสองคนควรจะร้อยห้าสิบบาทพอ มันก็ใหญ่แล้ว แต่ว่าระดับโซดานี่คือแบบตัวกินตัวแม่ก็เลยต้องสองคนก็ต้อง
เอ่อพี่ต้นครับขอน้ำเปล่าด้านหน้าด้วยครับ
ชามนี้ ดูนะใหญ่ขนาดนี้บอกว่าแบบแล้วดู
เอ่อรบกวนขอมือพี่ควีนด้วยนะฮะ
ใหญ่มากๆเลยนะ ของจริงอ่ะมันดูเหมือนไม่ใหญ่โคตรใหญ่อ่ะ
โอเคด้านหลังสุดเลยฮะ
แล้วอลังการมากกินเท่ากับกินประมาณสี่ห้าคน แล้วแบบเดี๋ยวต้องลองชิมก่อนเพราะโซดายังไม่ได้ชิมไม่รู้อร่อย เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะเนี่ยเคยมาแต่ว่าไม่ได้กินเพราะว่าคนเยอะมากๆวันนี้ได้ทีเดี๋ยวลองชิมก่อนนะ อืม
เอาแล้ว หิว
เฮ้ยใช้ได้อ่ะ
พี่ต้นน้ำเปล่ามาให้กันด้วยครับด้านหน้าฮะ
อืม
แล้วดูดิอันนี้แบบใช้ได้ใช้ได้ ใหญ่มากจริงๆอ่ะทุกคน ก็คือว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสมาตลาดรถไฟนะคะ อยู่ตรงจตุจักรใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตรงตรงตรงจตุจักรอะค่ะตลาดรถไฟอ่ะ ของขายเยอะมากแล้วก็คนเดินเยอะมากๆและต้องอย่าลืมมา กินบะหมี่ร้านนี้นะ แต่ว่าต้องทำใจนะรอนานมากๆคนเยอะสุดๆแต่แจ่มมากๆอลังการมากดูคนเนี่ย ร้านแปด
เอ่อรบกวนขอมือพี่แอร์ด้วยนะครับ
สุดอะ บะหมี่สุดแล้ววันโอเคเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะ
โอเค
วันนี้มาโซเชียลให้ดูแค่นี้ก่อน ไปก่อนนะจ๊ะ ขอไปกินก่อนมัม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 